สวัสดีค่ะ วันนี้นกมีหมวกลายเรียบๆง่ายๆมาสอนถักกันนะคะสำหรับหมวกใบนี้นกใช้ไหมคอตตอนเกาหลีสี่พายหรือว่าไหมดีนี่ในการถักไว้ให้เพื่อนๆได้ถักไปถวายพระหรือว่าใส่เอง หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูด้วยนะคะ และถ้าหากเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนอุดหนุนสินค้ากับทางร้าน นกมีมาจัดโปรโมชั่นในไลฟ์สดทุกๆวันอังคารเวลา สิบโมง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มถักกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไหมคอตตอนเกาหลีสี่พายหรือว่าไหมดีนี่ นกใช้อยู่สองม้วน โครเชต์สองหัวนกใช้ สี่ทับศูนย์ ในการถัก ถ้าเพื่อนๆมีหัวเดียวสามารถใช้ สองจุดห้า มิลในการถักได้ ก่อนที่เราจะเริ่มถักถ้าคลิปมีความเร็วไปหรือว่าช้าไปให้เพื่อนปรับเพิ่มลดสปีดตรงสามจุดด้านบนขวามือนะคะ เราจะเริ่มถักจอมหมวกลงไปนกใช้โครเชต์สองหัว สี่ทับศูนย์ ในการถัก ถ้าเพื่อนๆมีหัวเดียวสามารถใช้ สองจุดห้า มิลในการถักได้ ใช้ปลายไหมพันปลายนิ้วชี้สองรอบเพื่อทำเป็นห่วงวงกลม จากนั้นเกี่ยวไหมขึ้นมา ถักโซ่สามนับเป็นหลักแรก จากนั้นถักพอหนึ่งคอหรือว่าถัก F ลงไปในห่วง ทั้งหมด สิบสาม หลักรวมกับโซ่ขึ้นเป็น สิบสี่จากนั้นถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงหลักที่สองหลังจากโซ่นะคะ ชิ้นงานมันจะได้ชิดกัน แถวที่สองถักโซ่สามนับเป็นหลักแรก แล้วถักเกี่ยวงัดหัวเข็มขึ้นแบบนี้ตรงโซ่ ตรงโซ่แถวที่หนึ่งนะคะมันก็จะมีอยู่สองหลัก หลักถัดไป หลักที่สองตัวนี้นะคะ ถักลงใน ในหลักก่อน หนึ่ง แล้วก็ถักซ้ำในหลักเดิม แต่เราจะงัดหัวเข็มขึ้นแบบนี้ ในหนึ่งหลักมันก็จะขยายเป็นสอง ลงตรงในนี้ก่อนนะคะ พอถักมาจนครบรอบ ถักเลื่อนห่วง จบแถว ตรงหลักที่สองตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นหลักที่โซ่ขึ้น มันก็จะมีอยู่ สิบสี่ ช่วงลาย เราก็จะได้ช่วงลายละสองหลักในแถวที่สอง ต่อไปแถวที่สาม ถักโซ่สามนับเป็นหลักแรก แล้วถัก F ลงในหลักตรงนี้อีกหนึ่งในแถวที่สามมันในแต่ละช่วงลายก็จะมีหลักเพิ่มขึ้นมาเป็นสามหลัก หนึ่ง สอง แล้วตรงที่มันนูนเราก็ถักตาม มันก็จะได้สามหลักแบบนี้นะคะ ช่วงถัดไปถัก F ลงในหลักก่อน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หลักที่สามเราก็จะถักตามที่มันนูนขึ้น หนึ่ง สอง สาม จากนั้นเพื่อนๆก็ถักจนครบรอบ พอถักแถวที่สามมาจนครบรอบ ถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงหลักที่สองหลังจากโซ่เหมือนเดิมนะคะ เวลาเราถักจบแถว อันนี้ในแต่ละช่วงลายก็จะมีอยู่สามหลัก ต่อไปแถวที่สี่โซ่สาม อันนี้นับเป็นหลักแรก จากนั้นเราจะเพิ่มสลับมีหลักที่อยู่เรียบ เรียบหนึ่ง แล้วก็นูนหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็จะนับเป็นหลักที่มันเรียบเรียบ แล้วก็หลักที่สอง เราจะดันให้มันนูนเราจะถักเหมือนแถวที่สองเลยนะคะ คือสลับกันหนึ่งหลัก จากนั้น ถัดไปถักบนในหลักหนึ่ง แล้วก็มันจะมีตรงหลักที่มันนูนแนวเดิมอีกหนึ่ง สำหรับช่วงลายนี้จากแถวที่สามมีสามหลักลายนี้แถวที่สี่ก็จะมีอยู่สี่หลักเพิ่มขึ้นมาอีกช่วงลายละหนึ่งหลักเหมือนเดิมนะคะแต่เพียงแต่ลายมันจะสลับเรียบกับนูนเรียบกับนูน หลักแรกของช่วงที่สองนะคะ ช่วงลายที่สอง ถักหลักเรียบก่อนแล้วก็ หลักที่สองคือดันให้มันนูนขึ้น แล้วตรงที่หลักที่มันนูนตรงนี้เราถักบนหลักตรงนี้ก่อน แล้วก็งัด ตามแนวเดิม เราก็จะได้สองช่วงลายออกมาแบบนี้จากนั้นเพื่อนๆก็ถักจนครบรอบ พอเราถักแถวที่สี่มาจนครบรอบถักเลื่อนห่วงจบแถว ขึ้นแถวที่ห้า ถักโซ่สามเป็นหลักแรก จากนั้นถักตามแนวนะคะนี่นับเป็นหนึ่ง สองหลักที่สองจะนูน หลักที่สาม สี่ แล้วก็จะมานูนตรงหลักที่ห้านะคะ อันนี้จะเป็นแถวที่ห้าช่วงที่หนึ่ง ช่วงที่สอง หนึ่งแล้วก็ มันจะมีหลักนูน สอง สาม สี่ ถักบนหลัก หลักที่ห้านูน ในแถวที่ห้า ช่วงลายก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นเพื่อนๆก็ถักแถวที่ห้าจนครบรอบ พอเราถักแถวที่ห้ามาจนครบรอบถักเลื่อนห่วงจบแถว ขึ้นแถวที่หก แถวที่หก ช่วงลายก็จะมีอยู่หกหลักนะคะอันเมื่อกี้แถวที่ห้ามีอยู่ห้าหลัก แถวที่หกจะมีหกหลัก โซ่ขึ้นสามนับเป็นหนึ่งมันจะมีหลักนูนหนึ่ง อันนี้เป็นหลักที่สอง หลักที่สามจะเป็นหลักที่เรียบนะคะ หลักที่สี่จะเป็นหลักที่นูน หลักที่ห้าจะเป็นหลักเรียบถักบนหลัก แล้วก็หลักที่หกจะเป็นหลักที่มันนูนขึ้นตามแนวนะคะ อันนี้จะเป็นช่วงลายที่หนึ่ง มีหกหลักสลับกัน เรียบหนึ่งนูนหนึ่ง เรียบหนึ่งนูนหนึ่ง แล้วก็เรียบหนึ่งนูนหนึ่งนะคะ ช่วงลายที่สองถักในรูปแบบเดียวกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และก็ หก จากนั้นเพื่อนๆก็ถักจนครบรอบ พอถักแถวที่หกมาจนครบรอบ ถักเลื่อนห่วงจบแถว จากนั้นถักโซ่ขึ้นสาม นับเป็นหลักแรก เกี่ยวตรงหลักนูนเป็นหลักที่สอง แล้วสลับกับหลักเรียบ หนึ่ง นูนหนึ่ง เรียบหนึ่ง แล้วหลักที่ หกกับหลักที่เจ็ดมันจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะคะ หลักเรียบจะอยู่บนหลักแล้วก็เกี่ยวหลักด้านหน้าที่ให้มันนูนขึ้น มันก็จะมีจำนวนหลักทั้งหมดเจ็ดหลัก อันนี้ก็จะเป็นช่วงลายที่หนึ่ง ช่วงลายที่สองเราก็ถักในรูปแบบเดียวกัน ให้มันได้หลักทั้งหมด เจ็ดหลัก พอได้เจ็ดเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ถักในรูปแบบเดียวกันจนครบรอบ พอถักแถวที่เจ็ดมาจนครบรอบขึ้นแถวที่แปด ถักโซ่ขึ้นสามนับเป็นหลักแรก จากนั้นเกี่ยว หลักที่มันนูน หนึ่ง นับเป็นสองนะคะ ต่อจากโซ่ขึ้น แล้วก็ สามหลักเรียบ สี่หลักนูน ห้าหลักเรียบ หก หลักนูน เจ็ดมันจะอยู่ในหลักเดียวกัน หลักเรียบถักลงในหลักหนึ่งหลัก แล้วก็เกี่ยวด้านหน้าให้มันนูนอีกหนึ่งหลักเป็นแปด ช่วงลายก็จะมีอยู่ทั้งหมดแปดหลัก จากนั้นเพื่อนๆก็ถักช่วงลายที่สองในรูปแบบเดียวกัน ให้มันได้จำนวนหลักทั้งหมดแปดหลักเหมือนกัน พอได้แปดเสร็จแล้ว จากนั้นเพื่อนๆก็ถัก ในรูปแบบเดียวกันจนครบรอบ หลังจากที่ถักแถวที่แปดมาจนครบรอบ จะได้เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเจ็ดนิ้ว สำหรับตรงนี้เพื่อนๆ ถ้าใครอยากได้ใบเล็กใบใหญ่สามารถลดแถวหรือว่าเพิ่มแถวได้นะคะ ถ้าอยากได้ใบใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มไปอีกหนึ่งแถวได้ หลังจากที่เราถักขยายได้เสร็จแล้ว ตั้งแต่แถวที่เก้าเป็นต้นไปเราจะถักตามแนว ถักโซ่ขึ้นสาม เป็นหลักแรกเหมือนเดิมนะคะ มันก็จะมีในในหนึ่งช่วงลายก็จะมีอยู่แปดหลักแปดหลักลงไปเรื่อยๆ ถักเรียบหนึ่งนูนหนึ่งสลับกัน ให้ได้แต่ละช่วงลายแปดหลัก พอเราถัก ได้แปดหลักเสร็จแล้วช่วงที่สองก็ถักในรูปแบบเดียวกันนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆถักลงไปตามแนวลงไปเรื่อยๆ เราจะถักตามแนวแบบนี้ลงมาเรื่อยๆให้ได้ตามความลึกของหมวกที่เราต้องการ ของนกนับตั้งแต่แถวแรกมาจนถึงแถวสุดท้ายตรงนี้นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แถว ต่อไปเราจะถักขอบหมวก ถักโซ่ขึ้นสาม จากนั้นเราจะถักในหลักแบบนี้นะคะ พอเราถักมาจนครบรอบถักเลื่อนห่วงจบแถว ถักโซ่ขึ้นสาม แล้วพลิกกลับเราจะถักย้อนด้านในแบบนี้นะคะ ให้ถักตามแนวด้านหน้า ถักในหลักหนึ่ง แล้วก็เกี่ยว เกี่ยวให้มันนูน หนึ่งหลักนะคะ สลับกันเหมือนตัวหมวกที่เราถัก ลงมา พอเราถักมาจนครบรอบ ถักเลื่อนห่วงจบแถว ถักโซ่ขึ้นสาม จากนั้นเราก็ถักตามแนวเหมือนกับตัวหมวกขึ้นไปนะคะ เราจะถักขอบหมวกตามแนวขึ้นมาสามแถว หนึ่ง สอง สาม รวมกับแถวแรกตรงนี้นะคะ เป็นสี่แถว จากนั้นเราก็ตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็จะมีหมวกไว้ใส่สำหรับหน้าหนาวนี้ ยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ